สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ในครั้งนี้นะครับ ผมมาในหลักสูตรของ Leadership นะครับ หรือภาวะการเป็นผู้นำในสามโลกของความเป็นจริงนะครับงั้นเราไปดูกันเลยนะครับว่าไอ้ภาวะผู้นำเนี่ยครับในสามโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องย้อนก่อนเลยฮะว่าผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือเอ่อเกี่ยวกับสงครามสมัยก่อนนะครับ ผมเลยได้ทฤษฎี Third World มานะครับ ก็คือเป็นเรื่องของสมัยก่อนเนี่ยเกิดสงครามเย็นขึ้นนะครับ ก็เขาแบ่งโลกเป็นสามโลกนะครับ โลกโลกที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกที่เข้าร่วม นะครับ ส่วนโลกที่สองเนี่ยก็คือเข้าร่วมกับพวกสหภาพโซเวียตนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยคือไม่เข้าร่วมกับใครเลยอยู่แบบกลางๆนะครับ แต่เราไม่ได้มาพูดโลกนี้นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เฉยๆนะครับ นี่เรามาดูนะครับว่าไอ้ภาวะการเป็นผู้นำในสามโลกเนี่ยนะครับของความเป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับ ผมใช้คำว่า past present แล้วก็ future นะครับ ก็คืออดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวเรานะครับต้องยอมรับก่อนนะครับ เรามีทั้งอดีต เรามีทั้งปัจจุบันนะครับ เรามีทั้งอนาคตนะครับ เราลองสังเกตดีครับอดีตนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นผู้นำนะครับ ทุกการตัดสินใจในอดีตของเราเนี่ยนะครับ มักจะส่งผลกระทบกับทุกสิ่งนะครับ ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ มันเหมือนกับอดีตทำอะไรมานะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ พอมา present เนี่ยตรงปัจจุบันเนี่ยเราทุกเราดูนะครับว่าตอนนี้นะครับเราอยู่กับปัจจุบันนะครับ ถ้าจิตเราสงบเป็นไงฮะ จะทำให้เราตัดสินใจครั้งต่อๆไปนะครับ ไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับ งั้นทุกการตัดสินใจของเราจะเป็นไปด้วยข้อมูลนะครับ แล้วก็หลักการนะครับ รวมทั้งเหตุและผล และที่สำคัญในการตัดสินใจทุกๆครั้งในปัจจุบันเนี่ย มันจะส่งผลไปสู่อนาคตนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ ผู้นำในสามโลกของผมเนี่ย ผมแบ่งนะครับ ผู้นำเป็น สามโลกเลยนะครับ โลกแรกเนี่ยผมเรียกว่าผู้นำในโลกของดิจิทัลนะครับ เราลองสังเกตทุกวันนี้นะครับ มันเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เต็มไปด้วยระบบดิจิทัลนะครับ โซเชียลมีเดียมาแรงมาก เพราะฉะนั้นคนเป็นผู้นำนะครับ ต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนานะครับ นำสิ่งที่มันเรียกว่าดิจิทัลเนี่ยนะครับ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับ มาใช้กับการทำงานให้ได้นะครับ เพื่อให้บทองค์กรของเราเดินต่อไปข้างหน้านะครับ ผู้นำในโลกที่สอง ผมเรียกว่าผู้นำในโลกของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ครับ ทุกวันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งทุกวันนี้นะครับ เกิดวิกฤตโรคระบาดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ เป็นไงฮะ รูปแบบการทำงานทุกอย่างก็เปลี่ยน ผู้นำก็ต้องมีรูปแบบการทำงานที่แตกต่างออกไปจากเดิม แต่อย่าลืมนะครับ รูปแบบการทำงานเปลี่ยน แต่ ผลคุณภาพต้องเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมนะครับงั้นเรามาดูนะครับผู้นำในโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับคนที่เป็นผู้นำต้องตั้งทิศทางการเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยต้องมองให้ออกว่าทิศทางการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต่อไปปีหนึ่งสองปีสามปีจะเป็นยังไงนะครับและที่สำคัญต้องแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยบางคนบอกว่าต้องไปแก้ที่ต้นตอนะครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมเห็นเลยผู้นำส่วนใหญ่นะครับจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าซะส่วนใหญ่มันเราต้องสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งให้ได้จากนั้นนะครับก็นำไปวิเคราะห์นะครับปัญหาที่เกิดเนี่ยนะครับไปนำวิเคราะห์ว่าเราจะหาต้นตอเพื่อที่จะแก้ต้นตอของปัญหาให้ได้ตามมานะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาดังกล่าวอีกนะครับจากนั้นเป็นไงครับต้องให้การสนับสนุนในทุกๆด้านของการทำงานของทีมงานหรือของผู้ตามนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ยครับผู้นำในโลกของความเป็นจริงนะครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับโลกของความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับเราเคยได้ยินอยู่แล้วผมว่าทุกคนเคยได้ยินนะครับผู้นำหลายๆคนนั่งเทียนในการตัดสินใจนั่นเป็นไงฮะนั่งเทียนคือคิดเองมโนเองมันผู้ทำในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยคือต้องลงมือปฏิบัติและต้องลงไปรู้จริงๆว่าปัญหามันเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรผลเกิดจากอะไรแล้วก็สามารถนำมาวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้นะครับนั้นสามโลกของผมคือผู้นำในโลกของดิจิทัลนะครับผู้นำในโลกของการเปลี่ยนแปลงนะครับผู้นำในโลกของความเป็นจริงนี่ถ้าเกิดว่า เป็น onsite นะฮะผมก็จะมีตัวเวิร์กช็อปให้นะครับตอนนี้เรามาดูนะครับในการพัฒนาความสามารถผู้นำในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับสิ่งแรกเลยเราต้องสร้างภาวะผู้นำภาวะผู้นำส่วนใหญ่อยู่ข้างในนะครับต้องเป็นคนที่กล้าพูดอย่างมีทักษะนะครับแล้วก็นำเสนอแนวคิดอย่างมีเหตุผลมันผู้นำนะครับต้องมีความรู้นะครับกล้าพูดนะครับมีทักษะการพูดที่ดีมีทักษะการนำเสนอที่ดีและที่สำคัญต้องมีเหตุมีผลนะครับส่วนตัวที่สองนะครับต้องรู้จักพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่พัฒนาเฉพาะตัวเราเองนะครับพัฒนา ทีมงานด้วยนะครับก็ต้องมีการประเมินนะครับประเมินผลนะครับแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงงานให้พัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดนะครับการปรับปรุงเนี่ยมีได้ตลอดทุกขั้นตอนของการทำงานนะครับดังนั้นนะครับ ผู้นำนะครับไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับส่วนใหญ่เป็นไงฮะทีมทีมช่วยทำนั้นการทำงานเป็นทีมก็สำคัญผู้นำต้องรู้จัก นะครับการจูงใจนะครับให้เกิดความร่วมมือในการทำงานของทุกคนในทีมงานนะครับแล้วที่สำคัญต้องมีการปรับตัวปรับตัวเองนะครับไม่ได้ปรับตัวเองอย่างเดียวนะครับต้องพยายามสอนให้ทีมงานรู้จักปรับตัวด้วยนะครับเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของการเรียนรู้ให้ทันกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับเทคโนโลยีตอนนี้มันจะไปไวมากนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำนะครับต้องทันต่อเทคโนโลยีด้วยนะครับนี้เรามาดูนะฮะโดยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับในแต่ละองค์กรเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งผู้นำเอาไว้สามระดับในแต่ละองค์กรนะครับระดับล่างสุดเนี่ยผมเรียกว่าระดับของพนักงานนะครับระดับที่สองเนี่ยผมเรียกว่าเป็นผู้นำระดับต้นหรือระดับกลางนะครับส่วนระดับที่สามเนี่ยเป็นเจ้าของกับผู้บริหารระดับสูงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลาผมไปบรรยายผู้นำเนี่ย ผมจะชอบผู้นำระดับต้นกับระดับกลางมากเพราะเพราะมันสนุกผมจะถามเลยว่าเราอยากเป็นผู้นำระดับไหนระดับไหนสนุกสุดนะครับผลออกมาคือระดับต้นระดับกลางเพราะอะไรฮะระดับต้นระดับกลางเนี่ยเป็นไงฮะต้องเชื่อมคนโยงงานนะครับต้องเชื่อมคนให้ได้นะครับต้องบริหารคนให้ได้ที่สำคัญต้องโยงคนมาทำงานให้ได้นะครับที่สำคัญงานก็ต้องทำคนก็ต้องสร้าง นะครับงานที่ตัวเองรับผิดชอบก็มีคนลูกน้องผู้ติดตามผู้ตามหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเราก็ต้องสร้างให้เขาเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนไอ้ตัวระดับตรงกลางเนี่ยระดับต้นระดับกลางเนี่ยนะครับ ผู้นำที่จะขึ้นมาได้เนี่ยมีสองรูปแบบนะครับโดยรูปแบบแรกเนี่ยนะครับผมเรียกว่าเป็นการไต่เต้าหรือเป็นลูกหม้อก็คือทำงานเป็นพนักงานนะครับทำงานมีประสิทธิภาพผล performance ดีนะครับโอ้โหมีความรับผิดชอบทำงานมา สามสี่ ปีมีและตามหลักเกณฑ์และก็ปรับขึ้นไปเป็นหัวหน้านะครับ ไอ้ระดับนี้นะครับระดับที่ไต่เต้าเนี่ยนะครับเขาจะมีความรู้สึกเป็นตัวแทนของพนักงานสูงนะครับส่วนแบบที่สองเนี่ยคือในเมื่อเราไม่มีคนที่จะขึ้นมาเป็นไม่มีใครที่จะไต่เต้าและไม่มีพนักงานที่เหมาะสมจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าระดับต้นนะครับหรือผู้นำระดับต้นระดับกลางต่างๆเนี่ยก็เกิดจากการรับจากภายนอกนะครับพอรับมาเนี่ยนะครับก็เข้ามาทำงานนะครับคนที่เข้ามาลักษณะนี้รับมาจากภายนอกเนี่ยนะครับเขาจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัทสูงนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผู้นำเนี่ยทั้งสองบทบาทเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไต่เต้าขึ้นมานะครับหรือจะรับมาจากภายนอกนะครับต้องเป็นทั้งสองรูปแบบเลยนะครับในใน field หนึ่งนะครับก็ต้องเป็นตัวแทนพนักงานในการที่จะบอกนะครับในการที่จะเรียกร้องในการที่จะพูดคุยกับบริษัทนะครับเพื่อให้พนักงานนั้นทำงานต่อไปได้อีกใจอีก field หนึ่งเป็นไงฮะก็ต้องเป็นตัวแทนบริษัทนะครับก็ต้องเอาข้อมูลเป้าหมายนะครับสิ่งที่บริษัทต้องการนะครับนำมาถ่ายทอดสู่ พนักงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับตอนนี้เรามาดูนะครับส่วนใหญ่ผมไปเนี่ยเวลาผมไป onsite บรรยายเรื่อง leader เนี่ยนะครับ leadership เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะถามเลยว่า แต่ละคนเนี่ยที่มาฟังผมเนี่ยให้ความหมายของคำว่าผู้นำว่าอย่างไรนะครับไอ้การที่ผมถามแบบนี้นะครับเพราะผมต้องการเช็ค mindset ของแต่ละคนแต่เวลาไปได้หลายที่นะครับแสดงว่าทุกคนตอบมาในทางที่เป็นบวกหมดในทางดีหมดนะครับว่าผู้นำคืออะไรต่างๆตอบมาปุ๊บก็เลยผมสรุปให้ง่ายๆนะครับพอดีวันนี้เป็นลักษณะของออนไลน์นะครับก็ ไม่ต้องมีเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับตอนนี้เรามาดูนะครับว่าสรุปง่ายๆนะครับผมสรุปเลยนะครับว่าผู้นำคืออะไรเขาบอกว่าผู้นำคือบุคคลที่ได้รับมอบหมายนะครับอาจจะโดยเลือกตั้งหรือแต่งตั้งก็ได้แต่ที่สำคัญนะครับต้องเป็นที่ยอมรับของสมาชิกในทีมนะครับให้มีอิทธิพลและบทบาทเหนือทีมตัวเองหรือเหนือกลุ่มตัวเองนะครับสามารถที่จะจูงใจหรือชักนำนะครับหรือชี้นำให้สมาชิกเนี่ยของกลุ่มของทีมเนี่ยนะครับรวมพลังในการปฏิบัติงานหรือปฏิบัติภารกิจนะครับเพื่อให้กลุ่ม นะครับ สำเร็จนะครับหรือเพื่อให้องค์กรสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ได้นะครับที่เป็นผู้นำนะครับเกิดจากการยอมรับเลือกตั้งหรือแต่งตั้งก็ได้นะครับในสมาชิกในทีมยอมรับแล้วนะครับให้มีอิทธิพลหรือบทบาทเหนือกลุ่มนะครับหลักสำคัญนะครับผมบอกแล้วอย่าลืมต้องจูงใจชักนำได้แล้วก็ชี้นำให้สมาชิกสามารถรวมพลังในการทำงานให้ได้นะครับตอนนี้เรามาดูนะครับผู้นำแบบเดิมกับผู้นำแบบปัจจุบันนะครับผู้นำแบบเดิมๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรานึกย้อนไปเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นผู้นำที่มุ่งเน้นมุ่งเน้นเรื่องของการปฏิบัติงานมุ่งเน้นเรื่องผลของ performance เป็นอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพนะครับทุกขั้นตอนถ้ามีปัญหาและที่สำคัญผลออกมาให้มีประสิทธิผลด้วยนะครับผลที่ได้ต้องมีคุณภาพนะครับรวมถึงนะครับประกอบเรื่องของการปรับปรุงนะครับและต้องทำงานอย่างเป็นระบบแน่ชัดชัดเจนนะครับนี่คือผู้นำยุค เดิมนะครับเรามาดูผู้นำยุคใหม่ยุคใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับมุ่งยุคยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ผู้นำจะมุ่งมุ่งเน้นที่จูงใจให้ ทีมงานค้นหาวิธีการทำงานใหม่ใหม่ๆเพื่อมาตอบโจทย์นะครับแล้วที่สำคัญนะฮะในการทำงานวิธีการทำงานใหม่ๆเนี่ยนะครับและที่สำคัญต้องให้ได้คุณภาพดีเท่าเดิมหรือเหนือกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำยุคใหม่เนี่ยนะครับจะจะเน้นนะครับให้พนักงานนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ตามเนี่ยนะครับคิดวิเคราะห์เป็นนะครับก็คือเป็นการสอนนะครับจูงใจให้คิดวิเคราะห์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็จะพยายามเข้าไปสอนทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็หาแนวทางใหม่ๆในการทำงานอาจจะทำขั้นตอนการทำงานให้มันสั้นลงแต่คุณภาพได้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดช่องให้ด้วยนะครับ Good Training Channel นะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe หรือกดแชร์ก็ได้นะครับหรือสั่นกระดิ่งก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในช่วงที่สองของ Leadership นะครับภาวะการเป็นผู้นำ ในสามโลกของความเป็นจริงครับ